สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาทั่วประเทศครับ 23 สิงหาคม 2568 การโอนเงินไร่ละพันช่วยชาวนา นาปีนาปรังล่าสุดณ 23 สิงหาคม 2568 เป็นอย่างไร วันนี้จะพูดเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือข่าว ส่วนที่ 2 ก็คือวิเคราะห์ข่าว คำว่าวิเคราะห์ข่าวก็คือ นำข่าวที่ได้รับมานั้นเอามาวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นยังไงนะในส่วนวิเคราะห์ข่าวนะครับ ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 1 ข่าวก่อนนะครับ ข่าวทางสื่อต่างๆที่มีการลงข่าวไปแล้วนะไม่ว่าจะเป็นสื่อกระแสหลักสื่อทีวีดาวเทียมสื่อเว็บไซต์สื่อเพจต่างๆที่มีการลงข่าวกัน นะ เขาบอกว่าอย่างนี้ ก่อนที่จะมีการโอนเงินชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่สูงสุด 10,000 บาทนี้นะไม่ว่าจะเป็นโอนไร่ละพันนาปรัง ไร่ละพันนาปีปีการผลิต 2568/69 ที่กำลังลงทะเบียนปลูกข้าวกันอยู่ขณะนี้นะ นาปีนาปรังสองส่วนนี้ข่าวเขาบอกว่า ก่อนจะโอน จะมีการประชุมบอร์ดธกส.ก่อน บอร์ดเป็นภาษาพูด แต่ภาษาอย่างเป็นทางการก็คือ กรรมการบริหาร ชื่อเต็มกรรมการบริหารธนาคารธกส.นี่ชื่อเต็มชื่อย่อบอร์ดนะจะมีการประชุมบอร์ดธกส.จะประชุมวันที่ 28 สิงหาคม 2568 นี้นะครับ ข่าวผู้สื่อข่าวเอามาจากไหน เอามาจากนายฉัตรชัยศิริไล ผู้จัดการธนาคารเป็นผู้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าจะประชุมวันที่ 28 สิงหาคม 2568 นี่แหละ เอาแล้วประชุมแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อประชุมเสร็จจึงจะสามารถดำเนินการตามที่ มีมติคณะรัฐมนตรีเอาไว้แล้วมติคณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาช่วยไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่นาปีนาปรังเนี่ยมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้ว เมื่อมติคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วเนี่ยบอร์ดธกส.ต้องประชุมกันพอประชุมเสร็จเขาจะมีมติรับทราบมติครม.เสร็จแล้วเรื่องที่บอร์ดธกส.จะพิจารณากันก็คือเรื่องการดำเนินการตามมติครม.นี่แหละ แผนการโอนจะโอนใครก่อนใครหลังอะไรยังไงมันก็จะอยู่ในการประชุมบอร์ดธกส.นี่แหละนะ ทีนี้วันโอน เนี่ยนายฉัตรชัยศิริไลได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า คาดว่า เริ่มโอนเงินไร่ละพันให้พี่น้องชาวนาได้ คาดว่าโอนวันแรกได้นี่1 กันยายน 2568 เป็นต้นไป ข่าวมีเท่านี้นะครับข่าวเนี่ยมีเท่านี้ ส่วนจะโอนนาปีก่อนหรือโอนนาปรังก่อน ผู้จัดการไม่ได้บอกผู้จัดการธนาคารธกส.ไม่ได้บอกว่านาปรังได้ก่อนนะนาปีได้ก่อนนะก็ไม่ได้บอกบอกเฉพาะว่าเริ่มโอนได้คาดว่าจะเริ่มโอนได้ ไอ้ที่วันที่1 กันยายนเนี่ยท่านยังไม่ได้บอกว่าโอนวันที่1เป๊ะเป๊ะ 100% เลยนะไม่ใช่ ผู้จัดการธนาคารธกส.บอกว่าคาดว่าเริ่มโอนได้1 กันยายน และ จะแบ่งการโอนเป็น5รอบ แสดงว่ารอบแรกโอนได้วันที่1กันยายนอันนี้คาดการณ์นะ ส่วน5รอบนี่ วันที่ก็จะแจ้งออกมาภายหลังหลังจากประชุมบอร์ดธกส.เสร็จอันนี้เนื้อข่าวมีประมาณเท่านี้นะ เสร็จแล้วผู้จัดการธกส.ยังพูดถึงเรื่องแอปทางรัฐด้วย โดยพูดว่าข่าวนะครับข่าว ในการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเห็นไหมมันมีทางรัฐมาเกี่ยวข้องด้วย ผู้จัดการธกส.พูดแต่เพียงว่าขณะนี้ธกส.อยู่ระหว่างทำการศึกษาร่วมกับหน่วยงานพัฒนาดิจิทัลของรัฐบาล หน่วยงานพัฒนาดิจิทัลของรัฐบาลก็คือหน่วยงานตัวย่อภาษาอังกฤษว่า DGA นี่หน่วยงาน DGA มีแอปทางรัฐมาเกี่ยวข้องหรือไม่ ข่าวมีแค่นี้ครับข่าวมีถึงนี้ มีถึงตรงที่ว่าธกส.กำลังดำเนินการทำการศึกษารายละเอียดกับหน่วยงาน DGA อยู่ว่าแอปพลิเคชันทางรัฐนี่ จะ เอามาโอนในระบบของแอปพลิเคชันดิจิทัลแอปพลิเคชันทางรัฐนี่ จะโอนผ่านแอปพลิเคชันนี่ได้ยังไงนะกำลังศึกษารายละเอียดกันนี้อยู่นะ ซึ่งแน่นอนครับการโอนนี่ ก็จะต้องทำควบคู่ไปกับการโอนแบบเดิม การโอนแบบเดิมที่ผ่านมาก็คือผู้ลงทะเบียนปลูกข้าวตรวจสอบสิทธิ์ทางเว็บไซต์ของกระทรวงเกษตรบ้างตรวจสอบสิทธิ์ทาง เพจของธนาคารธกส.บ้างว่าได้รับเงินหรือไม่มีสิทธิ์หรือไม่ยังไงนะใครที่มีสิทธิ์ในนั้นจะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้เสร็จแล้วก็โอนเข้าธกส.ให้บัญชีธกส.ให้นี่ระบบเดิมเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าระบบใหม่นี่มันอาจจะมีแอปทางรัฐไปเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าเรื่องแอปทางรัฐมาเกี่ยวข้องหรือไม่นั้น ข่าวณวันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนธกส.ทำการศึกษารายละเอียดกับหน่วยงาน DGA ยังไม่ได้บอกว่าจะเอาแอปทางรัฐมาเกี่ยวข้องกับการโอนไร่ละพันครั้งนี้นะแต่บอกว่ากำลังอยู่ในระหว่างการศึกษานะกำลังอยู่ในระหว่างการศึกษา อ้าวเนื้อข่าวมีเท่านี้ครับส่วนที่หนึ่ง แสดงว่าพี่น้องชาวนาเนี่ยจะทราบวันโอนอย่างชัดเจนที่สุดก็ต้องหลังประชุมบอร์ดธกส.ก่อนจะประชุมบอร์ดธกส.28 สิงหาคม 2568 นี้นะครับนี่ส่วนที่1เป็นข่าวมีเท่านี้ครับ ส่วนที่2เป็นการวิเคราะห์ จะวิเคราะห์อยู่2เรื่อง เรื่องที่1นาปีนาปังอันไหนจะได้ก่อนกัน อันนี้จะวิเคราะห์ให้ฟัง ส่วนที่2แอปทางรัฐจะมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า จะวิเคราะห์จุดนี้นะ และเมื่อแอปทางรัฐมาเกี่ยวข้องนี่ ชาวนาจะเดือดร้อนหรือเปล่า เดือดร้อนเพราะแอปทางรัฐยากยุ่งยากมากขึ้นไหม หรือไม่ยุ่งยากจะวิเคราะห์จุดนั้นให้ฟัง อ้าวส่วนที่2วิเคราะห์ วิเคราะห์เลยครับฟันธงไปเลย นาปีนาปรังใครได้ก่อนกันตอบเลยครับนาปรังแน่นอนครับนาปรังแน่นอน อันนี้วิเคราะห์นะไม่ใช่ข่าว ถ้าข่าวออกมามันไม่ใช่ เราก็หน้าแตกเพราะว่าเราวิเคราะห์ว่านาปรังนี่จะได้ก่อนนะฟังเหตุผลว่าทำไมนาปรังได้ก่อน นาปรังเพราะข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าวอยู่กระทรวงเกษตรเสร็จสรรพตอนนี้เสร็จแล้ว เพราะว่าเขาเปิดโอกาสให้ลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังนี่ได้ถึง30 เมษายน 2568 ทีนี้30 เมษายน 2568 จนถึงทุกวันนี้มันนานมาแล้วแสดงว่าการระบบการลงทะเบียนปลูกข้าวนี่ข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าวมันอยู่กระทรวงเกษตรแล้วพร้อมแล้ว คืออยู่ที่กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยกระทรวงเกษตรเนี่ยมีข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังครบ พอมีการลงทะเบียนปลูกข้าวข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าวอยู่กระทรวงเกษตรครบเป็นไง พร้อมหมดแล้วยังพร้อมสิครับถ้าธกสพร้อมถ้าส่งข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวนาปรังไปให้ธกสเมื่อไหร่ธกสเขาบอกว่า โอนได้ภายใน3วันทำการนับจากวันได้รับข้อมูลการลงทะเบียนปลูกข้าวนั่นเป็นไงนาปรังเนี่ยเหตุผลของการที่นาปรังจะได้ก่อนมันอยู่ตรงนี้นะ เพราะนั้นนาปรังจะได้ก่อนนาปี วิเคราะห์ให้ฟังเลยอย่างนี้แหละ นาปรังจะได้เมื่อไหร่ ได้ภายในเดือนกันยายนนี่แหละนะโอนเสร็จภายในเดือนกันยายนทุกรายนี่วิเคราะห์ให้ฟังเลย นะถ้าข่าวออกมาไม่เป็นถ้าข่าวที่หลังมันออกมาไม่เป็นตามนี้หน้าแตกครับหน้าแตกก็ยอมครับเพราะว่าวิเคราะห์ตามเหตุผล นาปรังจะต้องได้ก่อน เอาทำไมนาปีได้หลัง นาปียังลงทะเบียนปลูกข้าวไม่เสร็จครับมันเหตุผลมันอยู่ตรงนี้เอง มันจะมีเสร็จแล้วเป็นบาง พื้นที่อีกหลายพื้นที่ยังไม่เสร็จเลยเรื่องยังอยู่ประชาคมในหมู่บ้านอยู่เลยมันจะมาโอนได้ยังไงนาปีนะถามว่านาปีจะได้รับการโอนตอนไหนภายในเดือนกันยายนโอนนาปีไม่ได้แน่นอน เพราะว่าระบบการลงทะเบียนปลูกข้าวเนี่ยมันมีขั้นมีตอนการลงข้อมูลการติดประกาศในหมู่บ้านการประชุมประชาคมเพื่อรับรองว่าคนนั้นลงทะเบียนปลูกข้าว5ไร่คนนี้ลงทะเบียน10ไร่คนนี้50ไร่จริงหรือเปล่าเขาประชาคมกันเพื่อตรวจสอบโน่นนี่นั่นพอประชาคมเสร็จสรรพข้อมูลที่ผ่านการประชาคมนี่แหละการลงทะเบียนปลูกข้าวเนี่ยสำนักงานเกษตรอำเภอจะต้องเอาไปบันทึกข้อมูลลงในระบบออนไลน์พอเอาไปบันทึกข้อมูลลงในระบบออนไลน์ ก็จะมีการส่งข้อมูลนี้ไปยังจังหวัดไปรวมกันที่จังหวัดไปรวมกันที่กรมส่งเสริมการเกษตรข้อมูลจะลื่นไหลจากทุกประเทศจากทุกอำเภอจากสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอนี่ไปรวมกันอยู่ที่กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตร นี่แหละ นาปีเนี่ยกระบวนการการลงทะเบียนปลูกข้าวเนี่ยเขากำลังดำเนินการกันอยู่ กว่ากรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยจะมีข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าว อยู่ในฐานข้อมูลเสร็จสรรพครบถ้วนทุกกระบวนการเนี่ย มันยังไม่เสร็จนะ ทั่วประเทศเนี่ยยังลงทะเบียนไม่เสร็จ อาจจะมีบางที่เสร็จไปแล้วบางที่ยังอยู่ในขั้นตอนเคาะข้อมูลลงในระบบออนไลน์อยู่สำนักงานเกษตรอำเภอนะบางพื้นที่ยังประชาคมกันไม่เสร็จเลยบางหมู่บ้านอะไรประมาณนี้เพราะนั้นเรื่องการลงทะเบียนปลูกข้าวมันยังลงทะเบียนไม่เสร็จนาปีนี่เพราะนั้นโอกาสที่จะได้โอนในเดือนกันยาเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะ ต้องลงทะเบียนปลูกข้าวเสร็จแล้วข้อมูลถูกเคาะลงไปในระบบออนไลน์ข้อมูลถูกส่งไปยังกรมส่งเสริมการเกษตรก่อน นั่นมันจึงจะมีข้อมูลสำหรับโอนให้ ชาวนา ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรมีข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวชาวนาแล้วก็จึงจะส่งข้อมูลไปให้ธกส.ธกส.จึงจะโอนได้ นะเพราะฉะนั้นนาปีจะต้องได้ ช้ากว่านาปรัง และฟันธงได้ว่านาปีจะไม่ได้ภายในเดือนกันยาจะต้องได้หลังจากนั้น ถามว่าจะได้ไวหรือเปล่าปีนี้ได้ไวกว่าปีที่แล้วแน่นอนนะฟันธงให้เลยนี่คือการวิเคราะห์ว่าไร่ละพันนาปีไม่เกิน10ไร่ 10,000 บาทนี่จะจ่ายเร็วกว่าจะจ่ายเร็วกว่าปีที่แล้วนะอันนี้วิเคราะห์ให้ฟังจุดนี้นะ จ่ายวันที่บอกวันที่ได้หรือเปล่าไม่ได้ครับเพราะมันยังไม่มีข่าวแต่เราวิเคราะห์ตามหลักการและเหตุผลว่ามันจะจ่ายหลังเดือนกันยา จ่ายเร็วมากก็ประมาณอ้าวถ้าจ่ายเร็วมาก ปลายเดือนตุลาถ้าจ่ายเร็วมากดิ ช้ากว่านั้นไม่เกินกลางเดือนพฤศจิกาวิเคราะห์ให้อย่างนี้นะ และก็จะไม่ช้าจนล่วงเลยไปถึงปลายเดือนธันวาเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยเดือนธันวานะ ปีนี้จะไม่ล่วงเลยไปถึงปลายเดือนธันวา มันไม่น่าจะเกินเดือนพฤศจิกานะนี่วิเคราะห์ให้อย่างนี้นาปีนะ เอาเสร็จเรื่องการโอนใครโอนก่อนโอนหลังช่วงเวลาที่จะได้โอนวิเคราะห์ให้ประมาณนี้ แอปทางรัฐจะมาเกี่ยวข้องไหมปีนี้ ชาวนาจะยุ่งยากไหม แอปทางรัฐวิเคราะห์เป็น2แนวทางครับแนวทางที่1ถ้าเขาพัฒนาระบบไม่ทันคือธกส.ร่วมกับหน่วยงาน DJA นี่ เอาข้อมูลไปเชื่อมโยงไม่ทันพัฒนาระบบไม่ทัน ก็ยังไม่ได้ใช้ปีนี้ยังไม่ได้ใช้แอปทางรัฐมาเกี่ยวข้อง ก็สบายพี่น้องชาวนาโอนแบบเดิม แนวทางมันจะเป็นแบบนี้แนวทางที่1นะครับแนวทางที่2มีโอกาสมีแอปทางรัฐมาเกี่ยวข้อง แต่อาจจะเป็นนาปี นาปรังอาจไม่ทันนะคือเวลาเขาพัฒนาระบบเนี่ยเขาทำยากอยู่นะ ถ้าจะแอปทางรัฐมาเกี่ยวข้องนี่นาปรังนี่มีโอกาสที่จะโอนแบบเดิมไปก่อนก็คือใครลงทะเบียนปลูกข้าวเสร็จตรวจสอบ สิทธิ์ทางช่องทางเดิมเหมือนปีที่แล้วและได้รับการโอนเข้าบัญชีธกส.ไปเลยนาปรังมีโอกาสได้โอนแบบเดิม ส่วนนาปีมีโอกาสมีแอปทางรัฐมาเกี่ยวข้อง เราวิเคราะห์อย่างนี้นะครับเพราะอะไรครับเพราะ DGA กับธนาคารธกส.นี่ถ้าเขา ร่วมมือกันดำเนินการพัฒนาจุดนี้ หน่วยงาน DGA เขาก็ต้องไปประสานงานกับกรมส่งเสริมการเกษตรด้วยเรื่องข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวอะไรยังไงกับธกส.ด้วยนี่ถ้าหน่วยงาน DGA พัฒนาดิจิทัลของรัฐบาลเนี่ยนะเขาพัฒนาระบบเสร็จ นาปีเนี่ยมันโอนช้ากว่านาปรังจากนี้ไปจนถึงการโอนนาปีมีโอกาสที่แอปทางรัฐจะมาเกี่ยวข้องกับโอนไร่ละพันนาปีวิเคราะห์อย่างนี้นะครับนี่คือการวิเคราะห์นะครับ เสร็จแล้วถ้าแอปทางรัฐไม่เกี่ยวข้องชาวนาจะยากไหม มันมี2แนวทาง มันมียากกับไม่ยาก นะถ้ามีแอปทางรัฐนี่มาเกี่ยวข้องนี่ ประเด็นไม่ยาก สมมุติว่าแอปทางรัฐ ไม่ได้มีผลต่อการโอน แต่แอปทางรัฐแค่เชื่อมโยงข้อมูลมีผลในการตรวจสอบว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่จะได้โอนวันไหนสามารถเช็คได้ในแอปทางรัฐทำนองนี้หลังวันโอนสามารถเช็คได้ว่าโอนสำเร็จหรือไม่สำเร็จถ้าข้อมูลแอปทางรัฐ เอามาใช้ประมาณแค่นี้ชาวนาไม่เดือดร้อน ทำไมไม่เดือดร้อน ก็ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้แล้วไงใครลงทะเบียนปลูกข้าวเสร็จ ไม่อยากเช็คสิทธิ์ก็ได้ ถ้าแน่ใจว่าตัวเองมีข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวแล้วในกระทรวงเกษตรนะ มีข้อมูลลงทะเบียนปลูกข้าวแล้วแน่นอนเนี่ยเพราะนั้นถ้าแอปทางรัฐเอามาใช้แค่เพียงเชื่อมโยงข้อมูลว่าตรวจสอบสิทธิ์ว่าได้ สิทธิ์ได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับนะจะได้รับการโอนวันไหนเอามาเชื่อมโยงตรวจสอบข้อมูลได้เพียงตอนนี้และหลังวันโอนตรวจสอบเช็คว่าโอนผ่านหรือไม่ผ่านโอนสำเร็จหรือไม่สำเร็จถ้าตรวจสอบเช็คได้เพียงเท่านี้ชาวนาไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนเพราะอะไร คือบางคนก็อาจ ไม่จำเป็นจะต้องดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐเพราะไม่อยากจะเช็คข้อมูลทางแอปทางรัฐก็ได้แต่จะได้เงินโอนอย่างแน่นอนเพราะมันแค่เอามาตรวจสอบสิทธิ์อย่างนี้ชาวนาไม่เดือดร้อนเพราะไม่มีแอปทางรัฐก็ได้ไม่ดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐก็ได้ก็ไม่เดือดร้อน ส่วนใครอยากจะ ดาวน์โหลดติดตั้งเพื่อตรวจเช็คดูวันโอนดูว่าโอนสำเร็จหรือเปล่าดูว่าได้รับสิทธิ์หรือเปล่าอ้าวก็ดาวน์โหลดติดตั้งกันไปเห็นไหมครับถ้าเอามาใช้ประมาณนี้ไม่เดือดร้อนนะครับ ทีนี้ฟังต่อ กรณีนี้ชาวนาจะเดือดร้อนกรณีนี้ เอาวิเคราะห์แบบนี้ กรณีชาวนาจะเดือดร้อน มันมีกรณีคือเหมือนอ้อย69 บาทต่อตัน เอาจะยกตัวอย่างอ้อย69 บาทต่อตันให้ดูให้ฟัง ชาวไร่อ้อยที่ขายอ้อยสดเข้าโรงงานไปเมื่อปีที่แล้ว และกำลังได้รับเงิน69 บาทต่อตันเป็นเงินช่วยเหลือ ต้องมีแอปทางรัฐ มีแอปทางรัฐเฉยๆถ้าไม่ไปกดทำรายการไม่ได้เงินโอนเข้าบัญชีธกส.ด้วยอันนี้มันมีตัวอย่างมาแล้วใน69 บาทต่อตันของอ้อยก็คือผู้ปลูกอ้อยที่ขายอ้อยสดเข้าโรงงานน้ำตาลเขาต้องไปกดทำรายการในแอปทางรัฐกดอะไร กดเปิดใช้กระเป๋า กดตรวจสอบสิทธิ์ว่าได้เงินสดอ้อยสดไหม69 บาทน่ะกดตรวจสอบสิทธิ์ในแอปทางรัฐเสร็จแล้วต้องเปิดกระเป๋าในนั้นมันจะมีขั้นตอนการเปิดกระเป๋ามีสแกนใบหน้าโน่นนี่นั่นนะเสร็จแล้วต้องกดว่าโอนไปธกส.กดในนั้นกดทำรายการทำรายละเอียดตามขั้นตอนกดว่าโอนไปธกส.ในแอปทางรัฐ ถ้าใครไม่ไปทำรายการในแอปทางรัฐไม่ไปกดโอนไปธกส. 69 บาทไม่ได้เลย เห็นไหม ถ้าใครกด ไปกดในแอปทางรัฐว่าโอนไปธกส. 69 บาทต่อตันช่วยตัดอ้อยสดเขาจึงได้ นี่ตัวอย่าง 69 บาทต่อตันแอปทางรัฐมีมาแล้ว ใครที่ยังไม่กดในแอปทางรัฐไม่ได้เงินค่าตัดอ้อยสดนะใครไปกดในแอปทางรัฐโอนไปธกส.ได้ทุกวันจันทร์ต่อไปนี้เขาจะโอนทุกวันจันทร์นะ ซึ่งผู้กดจะต้องกดภายในไม่เกิน 18 นาฬิกาวันอาทิตย์และได้เงินวันจันทร์ถัดมานี่อ้อย69 บาทต่อตันแอปทางรัฐจำเป็นและต้องมีแอปทางรัฐทุกคนนะ คนที่ตัดอ้อยสด69 บาทต่อตันนั่นจะได้เงินช่วยตัวนี้นี่จะต้องดาวน์โหลดและติดตั้งแอปทางรัฐทุกคนและต้องกดทำรายการโอนไปธกส.ในแอปทางรัฐทุกคนเขาจึงจะได้69 บาทต่อตันนี่มันมีมาแล้วแอปทางรัฐนะ นี่กรณีชาวนาเช่นเดียวกัน ชาวนาจะเดือดร้อนถ้าใช้แอปทางรัฐ แบบเดียวกันกับอ้อยสด69 บาทนี่ คือสมมติว่าเขาใช้เงื่อนไขก่อนชาวนาจะได้เงินไร่ละพันนี่ต้องไปกดทำรายการในแอปทางรัฐกดเช็คสิทธิ์กดเปิดกระเป๋าอะไรประมาณนี้กดในนั้นว่าโอนไปธกส.ก่อนจึงจะได้รับการโอนเงินนี่แบบนี้เดือดร้อนครับ ทำไมจึงเดือดร้อนเพราะชาวนาจำเป็นจะต้องมีโทรศัพท์ทุกคนคนที่ลงทะเบียนปลูกข้าวและจำเป็นจะต้องเข้าไปกดในแอปทางรัฐ และจำเป็นจะต้องไปกดเปิดกระเป๋าตังค์จำเป็นจะต้องไปกด โอนไปธกส.ก่อนจึงจะได้รับการโอนเงินเนี่ยแบบนั้นจำเป็น และก็เดือดร้อน เดือดร้อนทำไมครับเพราะต้องซื้อโทรศัพท์ทุกคนใครไม่มีโทรศัพท์ต้องดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐทุกคนอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไปและต้องไปกดในแอปทางรัฐทุกคนจึงจะได้เงินโอนไร่ละพันนี่นานแบบนี้มันจะไม่เดือดร้อนได้ยังไงเพราะคนไม่มีโทรศัพท์ก็ต้องไปซื้อ คนยังไม่ดาวน์โหลดติดตั้งแอปก็ต้องดาวน์โหลดติดตั้งยืนยันตัวตนให้เข้าใช้งานแอปทางรัฐให้ได้ เท่านั้นยังไม่พอยังไม่ได้เงินไร่ละพันอีกต้องไปกดทำรายการโอนไปธกส.ก่อนจึงจะได้รับเงินโอนถ้าเขาใช้ในลักษณะนี้ เดือดร้อนครับชาวนาเดือดร้อนเพราะจะต้องใครไม่มีโทรศัพท์ต้องไปซื้อใครยังไม่ดาวน์โหลดติดตั้งแอปต้องดาวน์โหลด เสร็จแล้วถ้ายังไม่ไปกดโอนไปธกส.ในแอปทางรัฐยังไม่ได้เงินไร่ละพันอีก ก็จะต้องเดือดร้อนแบบนี้กันละครับ อ้าวนี่คือการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ให้ฟัง เพราะนั้นกรณีมีแอปทางรัฐมันจะแยกเป็น2อย่างอย่างที่1ไม่เดือดร้อน อย่างที่1ไม่เดือดร้อนเพราะแค่เอาไว้เช็คสิทธิ์และตรวจสอบสิทธิ์ถ้าแค่นี้ ชาวนาไม่เดือดร้อน แต่ถ้าประเด็นที่2แอปทางรัฐนี่ถ้ามีแล้วต้องกดโอนไปธกส.ในนั้นก่อนจึงได้เงินแบบนี้เดือดร้อนเพราะต้องซื้อโทรศัพท์ทุกคนต้องดาวน์โหลดแอปทางรัฐทุกคนเพราะต้องกดทุกคนจึงจะได้เงิน เอาละครับนี่ก็คือการวิเคราะห์แต่ที่แน่ๆเรื่องแอปทางรัฐฟังท้ายคลิปนะตอนนี้ท้ายคลิปแล้ว แอปทางรัฐตอนนี้ยังไม่ได้บอกว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับธกส.เพียงบอกว่า กำลังอยู่ในขั้นตอนการศึกษารายละเอียดระหว่างธกส.กับหน่วยงานพัฒนาดิจิทัลของรัฐบาลคือหน่วยงาน DGA เพราะนั้นชาวนาปีนาปัง จะได้ใช้แอปทางรัฐมาเกี่ยวข้องหรือไม่ตอนนี้ณวันที่23 สิงหาคม เขายังไม่ได้บอกว่าจะเอามาใช้นะครับ แต่ยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษานะแต่ที่เราพูดเมื่อกี้นี้เป็น2กรณีคือการวิเคราะห์นะครับ คือการวิเคราะห์ เอาละครับทั้งหมดนี้คือการโอนไร่ละพันช่วยชาวนานาปีนาปังข้อมูลข่าวล่าสุดที่เรานำมาบอกมากล่าวณ 23 สิงหาคม 2568 เป็นแบบนี้ครับ ลาไปก่อนครับโชคดีทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ
วอนมิตรเพื่อนเพลง ขอให้ความเมตตา หนุ่มลูกชาวนาที่เกิดมาบนความยากไร้ ต่อสู้ดิ้นรน เพื่อหนีความจนให้ไกล